ชายคนหนึ่งทำคลิป สิบ เรื่องจริงของสิ่งต่างๆ และผู้คนก็เรียกร้องให้ทำคลิป สิบ เรื่องจริงของตัวเอง และในวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของ LUPAS ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ที่มาของ LUPAS เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ค่อยมีจะกิน จึงต้องการหารายได้เสริม และมีความคิดที่จะกลับมาทำ YouTube อีกครั้ง แต่ทว่าก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ในหัวนั้นมีตัวเลือกอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องรีวิวสินค้าต่างๆ ช่อง ดี ไอ วาย ช่องเล่านิทาน หรือแม้แต่ช่องทำอาหาร จากนั้นผมก็ใช้เวลาอยู่หลายสัปดาห์ในการคิดดูว่าผู้ชมชอบดูอะไร และมันต้องเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ จากนั้นก็ได้มีการตัดตัวเลือกต่างๆออกไปและสุดท้ายก็เหลือแนวเล่าเรื่องต่างๆ ที่แบ่งออกเป็น สิบ ข้อ และได้อัปโหลดคลิปแรกสุดของ LUPAS ในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบแปด เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย และเพื่อให้จำง่ายว่าเราเริ่มต้นจากจุดไหน และช่องนี้มีอายุเท่าไหร่แล้ว โดยที่คลิปแรกสุดนั้นมันคือคลิป สิบ อันดับของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิง ซึ่งในตัวคลิปก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่คลิปนี้มันคือการทำให้เสร็จๆไปก่อน เพื่อให้ทันกำหนดการอัปโหลดในฤกษ์ยามที่กำหนดไว้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นคลิปที่ผมไม่ชอบมากที่สุด เพราะดูแล้วรู้สึกหงุดหงิด อยากจะแก้จุดนู้นจุดนี้เต็มไปหมด และในเวลาต่อมาคลิปนั้นก็ถูกลบทิ้งไปในที่สุด อันดับที่ เก้า กว่าจะได้เป็นชื่อ LUPAS แน่นอนว่าชื่อช่องนั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ เพราะมันเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเป็นใคร และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมจำเราได้ โดยที่ความคิดในช่วงแรกนั้น มันจะต้องเป็นชื่อที่สั้นๆ กระชับ และต้องสะกดง่ายอ่านง่าย แรกๆก็มีคำว่า Phoenix ที่เอามาจากฮีโร่ Fenix ใน อาร์ โอ วี หรือคำว่า เอ็ม ที เอส ที่ย่อมาจากชื่อจริงของตัวผมเอง แต่หลังจากที่คิดไปคิดมาอยู่นาน ตัวเลือกต่างๆก็ถูกตัดออกไป จนเหลือเพียงสองชื่อสุดท้าย นั่นคือคำว่า Vida และคำว่า LUPAS โดยที่สองคำนี้เอามาจากชื่อกันดั้มในภาค Iron Blood Orphans และต่อมาคำว่าวีด้าก็ถูกตัดทิ้งไป เนื่องจากกลัวว่าผู้ชมจะเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าของช่องชื่อวิดา นั่นจึงได้ทำให้คำว่า LUPAS เหลือเป็นตัวเลือกสุดท้าย โดยที่ชื่อเต็มๆของมันนั้นคือกันดั้มบาบาทอสลูปัสเล็กซ์แต่ด้วยความไม่รอบคอบของตัวผมเองที่ในเวลานั้นไม่ได้เช็คความหมายของคำว่า LUPAS ซึ่งการสะกดคำว่า LUPAS แบบดั้งเดิมนั้นมันหมายถึงโรคพุ่มพวงหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองและทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนคำสะกดใหม่ในภายหลังและออกมาเป็นคำว่า LUPAS อย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ อันดับที่ แปด ปัญหาในการทำงาน ในการทำงานนั้นทุกคนย่อมเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย อย่างในกรณีของผมนั้นหลักๆแล้วจะเป็นในเรื่องของการบรรยายเสียงที่การออกเสียงไม่ฉะฉานและไม่ชัดเจนเท่าที่ควร จำพวกลอลิงรอเรือหรือคำควบกล้ำต่างๆก็ออกเสียงมาไม่ค่อยจะถูกต้อง อีกทั้งในการอัดเสียงที่เป็นประโยคยาวๆก็ทำได้อย่างยากลำบากเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเมื่ออัดเสียงไปได้สักพักเสียงก็จะเริ่มแหบ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ในคลิปทุกๆคลิปที่ช่วงต้นคลิปนั้นเสียงยังเต็มดีอยู่ แต่หลังจากที่เล่าถึงข้อห้าเป็นต้นไปเสียงบรรยายก็จะเริ่มแหบไปแล้ว ซึ่งปัญหาเหล่านี้แม้หลายคนจะบอกว่าไม่ได้แย่อะไรมากมาย แต่เราก็อยากจะทำให้ดีขึ้น และตัวผมก็จะพยายามฝึกฝนต่อไป อันดับที่ เจ็ด คลิปเปลี่ยนชีวิต ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ก็น่าจะรู้ดีว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มทำช่องนั้น การจะทำให้ผู้ชมรู้จักหรือกดติดตามเรานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และการจะได้มาซึ่งยอดวิวนั้นก็ยากลำบากเสียเหลือเกิน อย่างในช่วงแรกของช่องเรา ยอดวิวในแต่ละคลิปอย่างมากก็มีแค่หลักร้อยเท่านั้น หรือบางทีก็แทบจะไม่มีคนดูเลย แต่เมื่อเราไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าคลิปเปลี่ยนชีวิตขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมอย่างมากมียอดวิวมากกว่าคลิปอื่นของเราอยู่หลายเท่าตัว มีการคอมเมนต์ มีการแชร์ จากที่เมื่อก่อนแทบไม่มีเลย และผลลัพธ์ที่ได้จากมัน มันอาจจะทำให้เราผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ของ YouTube ทำให้ช่องของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น และมีคนกดติดตามมากขึ้นเช่นเดียวกัน โดยในส่วนของคลิปเปลี่ยนชีวิตของ LUPAS นั้น จะเป็นคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และพูดได้เลยว่าคลิปเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ช่องของเรามีการเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด อันดับที่ หก ไอเดียแบบสุ่ม ในข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับที่มาที่ไปของคลิป สิบ เรื่องจริงแบบสุ่มนั้น มันเกิดจากการที่เราทำคลิป สิบ เรื่องจริงอื่นๆไม่ทัน และในตอนนั้นเราก็ไม่ได้อัพคลิปใหม่มาหลายวันติดต่อกัน และเพื่อไม่ให้ช่องของเราเงียบเหงาจนเกินไป จึงได้มีการนำเอาเรื่องราวต่างๆมายำรวมกัน จนได้ออกมาเป็น สิบ เรื่องจริงแบบสุ่มในที่สุด และนอกจากนี้เดิมทีเคยคิดจะใช้ชื่อว่า สิบ เรื่องจริงแบบรวมมิตร แต่มันฟังดูเหมือนชื่อของหวานหรืออาหารมากเกินไป อันดับที่ ห้า เวลาว่าง ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่มีตารางเวลาค่อนข้างแน่น นอกจากงานการต่างๆที่ต้องทำแล้ว การหาเวลาว่างให้ตัวเองก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเช่นเดียวกัน เพราะมันคือสิ่งที่เติมพลังให้แก่เรา ซึ่งส่วนตัวแล้ว เวลาว่างก็คือเวลาว่าง จะไม่มีคำว่างานมาเกี่ยวข้องเลย ผมมักจะใช้เวลาว่างเหล่านี้ไปกับการพบปะสังสรรค์กับเพื่อน ดูหนังดูซีรีส์ ดูพระเครื่อง และที่สำคัญ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบการดู YouTube มากๆ มี channel มากมายหลายหมวดหมู่ที่ผมชอบดู และนี่ก็คือ channel ที่ผมชอบดูมากเป็นพิเศษ อันดับที่ สี่ ฝึกตัดต่อวิดีโอ แน่นอนว่าการเป็นยูทูบเบอร์นั้นไม่ใช่ว่าเราจะตัดต่อวิดีโอเป็นมาตั้งแต่แรก ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่เป็นช่วงเวลาที่ผมสนใจอยากจะทำ YouTube แต่ตอนนั้นยังตัดต่อวิดีโอไม่เป็น และจำเป็นต้องมีทักษะด้านนี้ และวิธีการก็คือผม search หาการสอนตัดต่อวิดีโอใน YouTube แล้วเรียนจากคลิปของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านสอนด้วยการตัดต่อวิดีโอธรรมะในตอนนั้นความรู้ของผมแทบจะเป็นศูนย์ แต่ก็อาศัยว่าทำตามพระอาจารย์ไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเราก็จะทำได้เอง ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆจาก YouTube เพราะมันคือแหล่งที่คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียว อันดับที่ สาม ร่างกายที่เปลี่ยนไป หลังจากที่ทำช่อง LUPAS อย่างจริงจัง หลายสิ่งหลายอย่างก็ได้เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม แต่พอเริ่มทำช่อง LUPAS น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด โดยในช่วงต้นปี สอง พันสิบเก้า นี้ ผมเคยมีน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลกรัม จากนั้นก็ลดมาคงที่อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะงานของช่อง LUPAS ที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตนั้น มันทำให้ตารางเวลาของผมเปลี่ยนไป ผมมีงานที่ต้องทำมากขึ้น โดยไม่มีการแบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกายเลย และที่สำคัญผมกินอาหารเยอะกว่าเดิมมากซึ่งส่วนใหญ่แล้ว กลางวันผมจะสั่งกระเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาว มอคค่าปั่น และยังมีหมูยอพริกสดของซอขอนแก่นอีกด้วย และในช่วงเย็นก็สั่งผัดกระเพรามากินอีก แต่จะเพิ่มเติมด้วยโค้กหนึ่งขวด และสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอีกหนึ่งห่อ เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาวันแล้ววันเล่า ดังนั้นเมื่อวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไป ร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันผมพยายามลดความอ้วนอย่างจริงจัง โดยหันมาควบคุมอาหาร และแบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกายมากขึ้น อันดับที่สอง LUPAS กับ New World ที วี นี่คือคำถามอันดับต้นๆของช่องเรา กับคำถามที่ว่าใช่คนเดียวกันกับที่ทำช่อง New World ที วี หรือเปล่า และคำตอบก็คือใช่ ผมเคยบรรยายเสียงในช่อง New World ที วี มาก่อน แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้ว และถ้าหากถามว่าจะกลับไปทำต่อไหม ต้องขอบอกแบบนี้ว่าเป็นไปได้ยาก เนื่องจากทีมงานที่เคยเรียบเรียงเนื้อหานั้น ตัวเขาได้เลิกทำไปแล้ว และหันไปจริงจังกับงานประจำของตัวเอง อีกทั้งคลิปส่วนใหญ่ในช่อง New World ที วี ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นติดลิขสิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งการจะกลับไปแก้ไขนั้นทำได้ยาก และต้องอาศัยเวลานานและในส่วนของตัวผมนั้นก็ตั้งใจจะลุยงานของช่อง LUPAS เป็นหลัก ดังนั้นการที่ New World ที วี จะกลับมาอีกครั้งจึงเป็นไปได้ยาก อย่างน้อยๆก็ในช่วงเวลานี้ อันดับที่หนึ่ง ความคาดหวังในปีถัดไป สำหรับในข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นเรื่องของความคาดหวังที่มีอยู่ในหัว ว่าในปีถัดไปนั้นช่องของเราควรจะเป็นอย่างไร ซึ่งเท่าที่คิดได้ในตอนนี้ ในส่วนของเนื้อหาอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่สิ่งที่คาดหวังเอาไว้หลักๆแล้วมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง คือเรื่องของการบรรยายด้วยเสียง ที่อยากจะฝึกลงเสียงให้ดีกว่านี้ บรรยายให้ชัดถ้อยชัดคำมากกว่านี้ สอง คือการพิมพ์ไทยให้ถูกต้อง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่พยายามตรวจทานตัวอักษรให้มากขึ้นกว่าเดิม สาม คือหาเพลงประกอบคลิปอันใหม่ เนื่องจากอันเดิมใช้มานานแล้วถึงห้าปี และอย่างสุดท้ายก็คืออยากให้ช่องของเรามีผู้ติดตามครบหนึ่งล้านคน